ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องราวของนางงาม
ครับผม
อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีให้ลุ้นกันนะฮะตอนกลางคืนนะครับรวมถึงผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของ
ใช่
Miss Southeast Asian Beauty Pageant 2014 เนี่ยใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้างครับ
ครับ
นี่เลยนะครับและแล้วค่ำคืนแห่งความงามแห่งภูมิภาคของเรานะครับก็ได้สาวงามอีกคนแล้วล่ะครับสำหรับการประกวด Miss Southeast Asian Beauty Pageant 2014 นะครับโดยสาวงามเนี่ยมีทั้งหมด 8 ชาติที่เข้าร่วมประกวดมีกัมพูชา
ครับ
นะฮะมาเลเซีย ฟิลิปปินส์เวียดนามเมียนมาสิงคโปร์อินโดนีเซียและประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับที่เข้าร่วมการประกวดสาวงามระดับภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประกวดครับโดยการทำกิจกรรมเก็บตัวรอบแรกนะครับก็ไปกันที่มหาสารคามนะครับพร้อมกับการเดินแบบโชว์ในชุดผ้าไหมก่อนจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แล้วเมื่อวานนะครับก็มาในรอบตัดสินครับจัดขึ้นที่จังหวัดยโสธรครับโดยสาวงามจากเวียดนามคว้ามงกุฎจากเวทีนี้ไปนะครับส่วนรองอันดับหนึ่งนั้นตกเป็นของสาวงามจากฟิลิปปินส์ครับด้านสาวน้อยวัย 21 ปีตัวแทนประเทศไทยครับน้องแพรวแพรทาราเจริญกุลโชตินะครับคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 ไปครองเขาบอกนะครับว่าปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสาวไทยอย่างน้องอายกครับบุษบาลยืนไพโรจน์ก็เคยคว้ามงกุฎนี้มาแล้วครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าพิเศษมากครับเพราะว่ามีหนุ่มๆจาก
ครับ
Mister Global Mister Singapore และ Mister International นะครับมาดูสาวๆตลอดการประกวดด้วยครับ
นะครับตอนนี้เรามากันที่เวทีขาอ่อนอีกหนึ่งบัลลังก์นะครับ Miss นะฮะ Tourism International 2014 นะครับโดยตอนนี้เนี่ย63 สาวงามนะครับกำลังเก็บตัวอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับก็ดูคึกคักไม่เบาครับตัวแทนของสาวไทยนะครับชื่อน้องพลอยวรางคนางนะครับก็จะอวดชุดประจำชาติต่อคณะกรรมการครับด้วยชุดนะฮะภูมิพัตราชีวาสยามนะฮะได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะการทอผ้าไทยก็คือผ้าไหมนะฮะซึ่งเครื่องประดับบนศีรษะเนี่ยดัดแปลงมาจากอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับผม
กระสวยครับผม
กระสวยอวกาศนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
<laughs>
ก็เป็นกำลังใจให้เธอนะครับในวัน รอบตัดสินเนี่ยนะครับ31 ธันวาคมนะครับแล้วก็ว่าเธอเนี่ยจะได้ครองมงกุฎเหมือนนางงามรุ่นพี่หรือเปล่านะครับผมเจ้าของฉายานางงามพันเวที
อ่า
อย่างคุณปิยนุชฉ่ำบุญนะครับที่เคยได้ตำแหน่งนี้เนี่ยเมื่อปี 2545 แต่ที่แน่ๆผลงานในวงการของเธอเนี่ยนะฮะบันเทิงของเธอเนี่ยได้ปูไว้อย่างสวยงามละเพราะกำลังจะมีผลงานละครกับทางช่อง 7 ครับ
เรียกว่าเตรียมเป็นดารากันแล้วนะครับผม
ถูกต้องครับ